ไอ้เหี้ยแล้วทีแทบความ ไอ้สว่างนี่ไงเจมส์สว่างเฮ้ยเหี้ย รถกูแม่งโคตรโคตรโยกเยกอ่ะ
เออเหี้ยแปลกว่ะ
เอายังน้องเอายัง
อันนี้วันนี้ให้ให้มาก่อนเลย
มา อย่าเทให้ก่อนมึงมึงอะไรมาวัดใจกับรถสนามให้น้อง
เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอาก่อนให้ก่อน
ไอ้เหี้ยเอาควันออกไปด้วย
<laughs>
เอ๊ะไวเกินอุ้ย
ปัง <laughs> กูว่าแล้ว <laughs> อุ้ยกูชน
ไอ้เหี้ยล้วงล้วงไปหาหูฟังอยู่เมื่อกี้
โอ้ยอย่าล้อพังเลยเจมส์
เฮ้ยล้อกูไม่มีพัง
อ๋อกูพังไปแล้วขวาง
เหล็กทั้งคัน
โอ้ย
เหล็กยันล้อ
โอ้ย
โอ้ย มึงต้องมึงต้องยกมึงต้องยกคันกูไม่ต้องยก
หมุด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 เอ้ยมาแล้ว
เอ้ยคันกูไม่ต้องยกคันกูไม่ต้องยก
เฮ้ย
ยกคืออะไร
อ้า อืด ลงซ้าย อืด
กูจมแล้ว เฮ้ยจะปากปีก กูจมแล้ว
ขนาดลงเจม เออตาของตาของ
ล้อ ไหลลง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตะกิดกูรถความเลย
แค่สะกิดเองนะน้อง เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอกคุณเดินแล้ว
เยี่ยมไว้จัด
อะไรนะคันนั้นวิ่งได้สี่ร้อยสิบหรอ
เออ อันเนี้ยไม่ผ่านด้วย
ลงตาย
รอด้วยแล้วเชี่ยอีกแล้ว
มันมีรถมันมีรถ
อ๋อโอเคโอเค
ทางโค้งนะ
โอเคโค้งโค้งก็แค่โค้งโค้งก็แค่ชื่อ
โอเค
ทำไมหรือก็แค่โค้งวู้ เรามาเกาะถนนเต็มจัด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยโยกแล้วล่ะ
โอ้โหเยอะเจ๊ อุ้ย โอ้ยความ
ใช่ไหม หยุด โอเคหยุดจริงแหละ
โอเค เอ้ยคันหน้าเข้าไหวไหมนะ
ลืมเธอเกียร์ ลืมเธอเกียร์ลืมเธอเกียร์ จี้มาแล้ว ไหวไหวเชียวไหวเชียว
ก็แซงแล้วกันข้างหน้าเป็นมันมันเป็นโค้งเอ้ยเจ๊
แต่งดี
ได้
แต่งดีแต่งดี
ได้ โอ้ย โอ้ย
โอ้มันคิด
ไอ้ไม่ต้อง
คิดหมุนเลยไปไหนแล้ววะ
ต้องต้องอุโมงค์ เอายัง
หลุดอะไรมาเลย
มา หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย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 เชียร์กินเล็กกูด้วยสัส สวัสดีจ้าอุ้ยหยุดไว้
เอ้ยอย่าตาของ
เอ้ ย
เอ้ยเจ็บหลบหลบกูอึ๊บ
ไป เออ
อืม อย่าอย่าให้กูเปลี่ยนเลนเยอะดิ
อุ้ยสามเลนสามเลนสามเลน
ไหวไหมน้อง
แป๊บนึง
ขวดขโมงวังเห็นไม่เห็นที่อะไรเลย
ยังกลับรถยากชิบหายเลย ตีดื้อดื้อดื้อ
อ่ะแน่
เดี๋ยวขอโยก
มาทำอะไรเหรอมาทำอะไรเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ย
โอ้ย เอ้ ยตัวตีตัวตีตัวตี
เอ้ยเยี่ยมเก่งบัดอะ
ฮะ
พี่ต้องเก่งบัดอะกู ไปขวากูไปขวาแล้วอุ้ยเจ็บ โอ้ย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 
เนี่ย
ประคองรถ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 โอเคโอเคโอเค
เข้าไว้ไปเลย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตัวแตกโอ้ย
โอ้ยเป็นแล้วมันกันแล้ว
โอ้ย ตายยังตายยังกูตายยัง
อาการเป็นไง
ชนกูดิมึงอะชนกูดิชนชนข้างหน้ากูดิ
เฮ้ยเจมส์กลางว่าง
ว่าโอ้โหเป็นคันแล้วเลย มันจมแล้วว่ะจมแล้ว
เฮ้ย อืดอืดอืดเอาดิกูก็ใส่กูกูก็ใส่คันเร่งได้เปล่าวะเออได้สกิดสกิด
กูไม่หลบแล้วกูไม่หลบแล้ว กูไม่หลบแล้ว
เออแตะมันชนแม่งเลยเฮ้ย I'm okay I'm okay
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยกูมาแล้ว
I'm ไม่โอเค I'm ไม่โอเคแล้ว โอเค
ไอ้ชนชนเอาไม่ทัน
มาดิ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 โค้งอะเจ๊
โอ้ย ปาก แป๊บนึงกูยังเล่นอีกแป๊บนึง อะไรกลับไป
ก็ก็
อยู่ไหน
ก็ความ จะแขนข้างมาแล้วจะแขนข้างมาแล้วกลับไปแล้ว
เอาเว้ยทางโล่งเว้ยทางโล่งเว้ยตรงๆเว้ยเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน
เออทางโค้งนะ
ทางโค้งไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม
ปัญหากูเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วทีเทปความ ไอ้สว่างนี่ไงเจมส์สว่างเฮ้ยเหี้ยเจมส์ เดี๋ยวกูจูรถถังวิ่งห้าร้อยแม่งเลย
สปอนเซอร์แบบรถรถถังอะไรเงี้ยก็เข้าได้นะครับเข้าได้
ใช่ใช่ครับใครใครใครปั้นใครปั้นโมเดลรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออเอารถปั่นไหมผมเล่นได้นะ
ลงเรือก็เข้าได้นะครับ เข้าได้นะ เออใช่รถสามล้อมีห้าพันอะไรเงี้ย
เออ
เออ
บีบมาได้เลยว่าคือแบบเอ้ยอยากให้คันนี้วิ่งเท่าไหร่
อ่าใช่เดี๋ยวได้ไป <laughs> ต่อไป
โอเคลงแล้วบอกเฮ้ยเจ๊มาหักกูทำไมแล้วอ้าวชิต อะ
กูเห็นเพื่อนกูที่เกาะกลางแล้วก็ลอยหายไปเลย รถส้มอยู่ไหนวะ
หลังมึงอะ
อ๋อ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ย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 
เดี๋ยวเพื่อนไปละไปต่อละ
เฮียเบรกหัวทิ่มอ่ะเมื่อกี้